อีกเรื่องหนึ่งคุณณัฐยาเรื่องที่เราติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ต้องให้ความสนใจกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้อืม
เรื่องยาเสพติดประเภทใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ จริงๆ อันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นประเภทใหม่ซะทีเดียวก็คงจะไม่ใหม่นะแต่มันเป็นการเอายาเสพติดที่มันมีขายอยู่ตามท้องตลาดเอามาผสม
อืม ผสม
เอามาผสมเป็นสูตรใหม่
อืม ครับ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคามากขึ้น แต่ว่าประเด็นก็คือมันรุนแรงมาก
อืม
รุนแรงขนาดที่ว่าบางคนอาจจะแค่อยากลองแต่การลองครั้งแรกของน้องๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าร่างกายมันรับกับความแรงของยาไม่ไหว เพราะว่ายาแต่ละตัวที่เอามาผสมเนี่ยนะคะ มันมันแรงทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะกับเฮโรอีนนะคะ
ฮะ
ซึ่งได้ถูกผสมลงไปในตัวไอ้ตัวยาที่ชื่อว่าเคนมผงนี้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ในความคืบหน้าของคดีค่ะพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ เปิดเผยถึงกรณีมีผู้เสพยาเสพติดเคนมผงจนเสียชีวิต หก คนนะคะโดยบอกว่าจากการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยทำให้รู้ว่ามีการขายยาเสพติดในพื้นที่วัดพระยาไกรและพื้นที่ใกล้เคียง ส่วนจะมาจากไหนเนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ แต่ก็มีความคืบหน้าสำหรับคนที่เอามาขายแล้วว่าเป็นใครนะคะ คาดว่าจะสามารถจับกุมตัวได้ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายค่ะ เป็นคนที่อาการสาหัสก่อนหน้านี้นะคะทำให้ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด เจ็ด รายด้วยกัน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของสน.วัดพระยาไกรเช่นเดียวกันไปฟังเสียงผบชน.เลยค่ะ
จากการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะที่ได้ในขณะนี้ก็ทราบว่า ยาเสพติดเนี่ยก็มีการจำหน่ายในพื้นที่ของสน.วัดพระยาไกรและบริเวณใกล้เคียง นะฮะส่วนว่าจะต้นเนี่ยต้นตอเนี่ยจะนำมาจากไหนเนี่ยยังไม่ทราบนะฮะเพียงแต่ว่ามีการจำหน่ายแล้วก็มีความคืบหน้าของบุคคลเนี่ยที่นำยาเสพติดเนี่ยมาจำหน่ายให้กับผู้เสียชีวิต นะฮะก็เร็วๆนี้คงก็อาจจะน่าจะจับกลุ่มตัวได้ครับก็มีก็เจอพยานหลักฐานในคดีเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็พบพยานหลักฐานซึ่งได้นำเรียนไปว่าทำให้พิสูจน์ทราบตัวบุคคลเนี่ยที่มาจำหน่ายยาเสพติดนะฮะแต่ว่าจะเป็นรายรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ขอเวลาอีกนิดหนึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มได้ในเร็วๆนี้ครับทั้งทั้งทั้งสามคดีเนี่ย ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะฮะว่า จำหน่ายยาเสพติดนะฮะก็เป็นผู้จำหน่ายรายย่อย ในส่วนผสมเนี่ยเขาก็รับว่าน่าเชื่อว่ามีส่วนผสมหลักเป็นเคตามีนนะฮะ ส่วนเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่ก็รออยู่ระหว่างรอผลการตรวจพิสูจน์นะฮะ ทั้งสามรายเนี่ยให้การว่าเขารับมาจากจังหวัดปทุมธานีเบื้องต้นนะฮะก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างการขยายผลครับ
ครับ